สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แซนโพสต์ภาพคู่กระติกพร้อมข้อความแบบนี้ หลังร้องขอความเป็นธรรม จากที่ทราบกันว่าแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์และกระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด โดยมีนายกฤษดากสารติกุลรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้รับหนังสือ ซึ่งการยื่นหนังสือนี้เป็นความประสงค์ของผู้ต้องหาทั้งหมด และเป็นสิทธิที่จะร้องขอความเป็นธรรม เพราะอยากพิสูจน์ตัวเองต่อสังคมให้รับรู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ตามที่ถูกสังคมพิพากษามาหลายเดือน ล่าสุดแซนได้เคลื่อนไหวผ่านโซเชียลด้วยการโพสต์ภาพคู่กระติกและทนายผ่านอินสตาแกรมเช็คอินอยู่ที่สำนักงานอัยการสูงสุด อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติพร้อมข้อความระบุว่า ยิ้มสู้แฮชแท็กความยุติธรรมมีไว้สำหรับทุกคน #justice for everyone #ถ้าคิดว่าแน่ก็แถต่อไป แฮชแท็กหลักฐานทิพย์ก็ต้องเก็บไว้โชว์ที่เมืองทิพย์สินะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ